ดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภารัตน์เชิญชม นักศึกษาชั้นปีที่สาม รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งแปดสามห้าสามศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยสันตพลค่ะ วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กปฐมวัยค่ะ ในหัวข้อศิลปะศึกษาเรื่องช้างน้อยของหนูนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ของเล่นนะคะ มีชื่อว่าช้างน้อยของหนูนั่นเองนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำของเล่นวันนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากกระดาษนะคะ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนค่ะ แล้วชิ้นนี้นะคะ เอาไว้ทำงวงช้างนะคะ ความยาวประมาณ สามสิบ เซนนะคะ กว้างประมาณ ห้าจุดห้า เซนค่ะ แล้วนี่นะคะ ตัดเป็นวงกลมนะคะ ใช้สีขาวกับสีดำนะคะ ทำเป็นตานะคะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ ส่วนนี้อ่า คืองาช้างค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรา แล้วก็นี่อ๋อลืมเลย อันนี้นะคะ หลอดนะคะ เป็นหลอดเอ่อดูดน้ำธรรมดาค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากกระดาษชิ้นใหญ่นี่นะคะ จับมุมสองมุมนี้นะคะ พับขึ้นไปก่อนค่ะ พับแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ ขาดจากกันนะคะ นี่ เรามาเริ่มชิ้นนี้ก่อนค่ะ นะคะ จับปลายนี้นะคะ แล้วพับแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันนะคะ เพื่อ เป็นไกด์ในการพับนะคะ อ่า ประมาณนี้ อ่า พับอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่ ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ ทากาวค่ะ นะคะ ทาไปเลย ทาไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้งวงนะคะนี่ค่ะชิ้นส่วนของงวงนะคะมาติดนะคะนี่ติดที่ชิ้นนี้ค่ะนี่ ค่ะนี่ ค่ะได้แล้วนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ ค่ะ นี่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันนะคะ เลยนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะนี่เราได้แบบนี้แล้วนะคะนี่แบบนี้คราวนี้เรามาทำ หูช้างกันค่ะนะคะจับปลายนะคะแล้วพับมาแบบนี้นะคะ พับเลยค่ะกะให้สองข้างเท่ากันนะคะ แล้วก็ พับเลยนี่นะคะ นี่เราก็จะได้หูช้างแบบนี้นะคะนี่ นี่นะคะหลังจากนั้น เรามาติดตาค่ะติดตานะคะ นี่นะคะได้ตาแล้วนะคะคราวนี้ติดเลยค่ะ น้องๆนะคะดูว่าน้องๆจะติด ตำแหน่งประมาณไหนนะคะอ่า ตาเล็กตาใหญ่นะคะแล้วแต่เลยจะเป็น วาดก็ได้นะคะถ้าเกิดจะไม่ใช้ติดแบบนี้นะคะก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะคราวนี้นะคะดูนะคะเอเข้ากันไหมนี่เราก็มาดูที่เข้ากันไหมอ่ะเข้ากันแล้วนะคะหลังจากนี้อ่าเรามาติด งาช้างนะคะ ทากาวอีกนี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นศิลปะนะคะก็ไม่ผิดนะคะใครจะติดแบบไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะทากาว อันนี้ นะ หลังจากที่เราตกแต่งหน้าตาแล้วนะคะคราวนี้มางวงกันค่ะนะคะ เราก็หาเอ่ออะไรนะคะวัสดุนะคะเพื่อมาม้วนงวงนี้นะคะนี่เราก็เริ่มจากที่เราม้วนงวงก่อน
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานประดิษฐ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นช้างน้อยของหนู หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองเล่นดูนะคะ ลองเป่าไปที่หลอดนะคะ แล้วก็จะให้งวงช้างกระดิกนิดนึงนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ วิธีเล่นน่ารักไหมคะ ก็ถือว่าเป็นของเล่นชนิดหนึ่งของเล่นชิ้นหนึ่งที่เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้